อัปเดตความน่ารักของสองสาวค่ะ วันนี้สองสาวใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์น่ารักมากๆเลย ติดกิ๊บสีแดงเข้ากับชุดมากนะคะ วันนี้พ่อๆมาไลฟ์ในเพจของ
ไอวา
TP ค่อนข้างจะเร็วนะ
ไอวา
ไม่ทราบว่ามีใครทันดูหรือเปล่า
ไอวา
ความน่ารักของทั้งสองสาวก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เจ้าหมวยเล็กของเราก็พูดเก่งมากๆเลย แล้ววันนี้ทางดาราบันเทิงก็มีความน่ารักของทั้งสองสาวบางส่วนมาฝากทุกคนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า
เนี่ย ไอ้เสือเห็นรถไฟไหมคะ พี่ดีเห็นรถไฟไหมคะ นู่นฝั่งนู้น เห็นไหมคะพี่ดี
อยู่ไกลมาก
ใช่อยู่ไกลมากพี่ดีอยากไปปะ
ไม่
<laughs> มันเดินไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่
โอ้ยเดี๋ยวมันต่อลงไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ฟ้าเก็บไม่ถึง ที่ทองเทที่ทองเท where are you
ไม่
<laughs> ไอ้สายแม่งเข้าปากขาเราเนี่ย ไอ้สายเห็นรถไฟไหมคะ